ผมเป็นเป็นคนเดียวในทีมที่เป็นผู้เล่นต่างชาตินะครับที่อยู่สัญญาครบสองปีโดยที่ไม่โดนเปลี่ยนระหว่างทางครับอยากให้คนที่เป็นตำนานของสโมสรเนี่ยกลับมาเป็นโค้ชที่นี่สักครั้งหนึ่งเหมือนเป็นตาบาปที่ชื่อเรามันคือโค้ชที่ทำทีมตกชั้น ก็จุดเริ่มต้นจริงๆนะครับผมเล่นที่โรงเรียนพนิชการและดำเนินนะครับที่เริ่มติดเยาวชนในทุกๆชุดนะครับต่อยอดมาแล้วเริ่มได้เล่นสโมสร จนเราเริ่มติดเยาวชนทีมชาติแล้วก็เริ่มได้สัญญาจากสโมสรเป็นที่แรกนะครับคือสโมสรธนาคารกรุงไทยครับตอนอายุสิบ สิบหกหรือสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับก็ เป็นการได้รับเงินเดือนครั้งแรกในชีวิตนะครับนั่นแหละครับเป็นเป็นจุดเริ่มต้นว่าการที่จะได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วได้รับเงินเดือนจริงๆเป็นยังไงนั่นน่าจะเป็นโมเมนต์แรกที่ที่เปลี่ยนความรู้สึกว่า ฟุตบอลมันหาเงินได้นะ หลังจากที่เข้าเป็นนักเตะอาชีพนะครับกับธนาคารกรุงไทยนะครับตอนอายุสิบหกแล้วก็หลังจากนั้นก็ ผมก็เริ่มติดเยาวชนรุ่นสิบแปดปีทีมชาติ แล้วก็เริ่มเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพจริงๆได้เล่นไทยลีกกับสโมสร ตลาดหลักทรัพย์ และหลังจากนั้นผมก็ไปอีกหลายๆที่นะครับมากกว่าสิบเอ็ดสโมสรนะครับ แล้วก็จะเป็นสโมสรที่สร้างชื่อจริงๆก็น่าจะเป็น บีซีเทโรก่อนที่มาแล้วได้ได้แชมป์ไทยลีกครั้งแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ ผมก็ไปเล่นให้ธนาคารกรุงไทยนะครับกลับไปไปได้แชมป์ไทยลีกติดต่อกันอีกสองครั้งแล้วก็ กลับมาเล่นให้การไฟฟ้า ได้อีกหนึ่งแชมป์นะครับแล้วก็ ผมไปเล่นต่างประเทศสองปี ที่สิงคโปร์นะครับแล้วก็กลับมามาเล่นให้บุรีรัมย์แล้วก็ผมมาได้แชมป์กับบุรีรัมย์นะครับก็ที่ที่เหมือนเราไปแล้วด้วยวุฒิภาวะของเราเอง แล้วก็กับสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่กับสิ่งที่ทีมบุรีรัมย์สร้างให้นักเตะเริ่มมีคุณภาพมากขึ้นทำให้เราเริ่มมองเห็น เห็นอนาคตของตัวเองว่าจริงๆถ้าดูแลตัวเองดีหรือว่าเริ่มมีวินัยกับตัวเองมากขึ้นกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยจริงๆเราน่าจะ เราน่าจะมีวิถีทางกับฟุตบอลเนี่ยไปได้ไกลมากกว่าเดิมอีกก็เลยเริ่ม เริ่มที่จะแบบปฏิบัติกับตัวเองแล้วก็เริ่มเปลี่ยนทัศนคติตัวเองมากขึ้น ถ้าแชมป์ไทยลีกผมได้ห้าครั้งนะครับกับสี่สโมสรนะครับหลังจากหมดทีมชาติ ยี่สิบสามปีปีโอลิมปิกนะครับก็ เว้นวรรคมาอีก สามปี ผมก็มีชื่อเรียกทีมชาติชุดใหญ่นะครับจริงๆส่วนตัวเนี่ยทุกๆครั้งที่มีชื่อเรียกทีมชาตินะครับผมประทับใจทุกครั้งแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติทุกครั้งที่ ที่ประกาศชื่อมาแล้วเรายังมีชื่อเข้าไปรายงานตัวในแคมป์ทีมชาตินะครับ หลังจากวันที่เราติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับมันก็น่าจะเป็นความใฝ่ฝันที่ต่อจากการติดทีมชาติชุดใหญ่เพราะเราเห็นพวกพี่ๆอย่างเช่นพี่ง้วนพี่เทิดพี่โก้เบิร์ดสุธีเริ่มทยอยออกไปเล่นต่างประเทศแล้วก็มันก็เป็นความใฝ่ฝันต่อยอดจากการติดทีมชาติว่า เราอยากที่จะไปเล่นบอลอาชีพสักครั้งหนึ่งแล้วก็ เล่นอยู่กับธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็มีทีมจากสิงคโปร์มาซื้อตัว ไปเล่นที่สิงคโปร์สองปีนะครับผมคิดว่าที่ไปมันน่าจะเป็นเป็นเรื่องของความท้าทายเป็นเรื่องของความฝันมากกว่าถามว่าได้อะไรได้ความแข็งแกร่งนะครับของสภาพจิตใจตัวเองเพราะว่าไปอยู่คนเดียว ยังสื่อสารพูดภาษายังไม่ได้อยู่กับ ทีมที่มีแต่ต่างชาติไม่มีคนไทยอะไรพอมันไปแล้วก็กลับมาสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือเรารู้สึกว่าเราเรามีความอดทนมากขึ้นเพราะว่าเราต้องทนกับตัวเองทุกวันนะครับต้องเอาชนะใจ เพื่อนร่วมทีมให้ได้เพราะว่า เราไม่ใช่คนที่นั่นนะครับแล้วก็ ผมเป็นเป็นคนเดียวใน ในทีมที่เป็นเอ่อเป็น foreigner คือผู้เล่นต่างชาตินะครับที่อยู่สัญญาครบสองปีโดยที่ไม่โดนเปลี่ยนระหว่างทางนะครับที่ที่สิงคโปร์นะครับที่ทำให้เรามีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น แล้วก็พวกบรรดาไอดอลในในทีมชาติจริงๆก็มีหลายคนนะครับมีทั้งพี่แบนตะวัน มีพี่เทิดเทิดศักดิ์ใจมั่นเป็นรุ่นพี่แล้วก็มีพี่โอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่เหมือนเราเองก็ติดตามตั้งแต่ตอนเด็กแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นร่วมทีมกับพวกพี่ๆเขาด้วยนะครับก็รู้สึกว่า เป็นเป็นความฝันของเด็กคนหนึ่งที่อยากติดทีมชาติติดทีมชาติเสร็จเรียบร้อยก็ได้ไปเล่นร่วมทีมกับพี่ๆที่เราชอบจริงๆอะไรเงี้ยน่าจะเป็น จุดเปลี่ยนในชีวิตเหมือนกันความสำเร็จ ระหว่างนักเตะกับโค้ชเหรอครับก็ ตอนเป็นนักเตะเหมือนเราก็ได้เล่นในทุกชุดของของสโมสรแล้วก็ของทีมชาตินะครับแต่ว่า พอได้เปลี่ยนสถานะตัวเองมาเป็นโค้ชจริงๆแล้วก็เหมือนทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทั้งหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวในแต่ละวันนะครับก็ ต่างกันชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือวันที่เราเป็นเป็นนักเตะเนี่ยเราก็มีหน้าที่แค่เดินมาสนามแล้วก็ทำในสิ่งที่โค้ชสั่งแต่พอเรามาเป็นโค้ชจริงๆเราต้องเตรียมตัวเองเป็นคนตั้งแทนเหมือนกับเราต้องมาเตรียมให้เด็กทุกอย่างเตรียมคำพูด เตรียมสิ่งที่เราจะถ่ายทอด ในแต่ละวันนะครับเพื่อให้มันออกมาดีที่สุด ก็จุดเริ่มต้นนะครับที่ที่มามารับงานโค้ชกับทีมโปลิศเทโรเนี่ยคนแรกเลยที่ผมต้องขอบคุณก็คือพี่แมนธัญญะวงนาคนะครับตอนนั้นผมอายุสามสิบแปด ผมเล่นอยู่ที่ทีมสุพรรณบุรีแล้วก็จะเป็นปีสุดท้ายที่จะเลิกแต่ว่าอาจจะเป็นความโชคดีที่ระหว่างทางตั้งแต่ช่วงสามสิบห้ามาเนี่ยผมเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มไปเรียนไปอบรมโค้ชด้วยพอเป็นปีสุดท้ายที่จะเลิกพี่แมนก็โทรมาว่าคุณไบรอันเนี่ยอยากจะให้กลับมาเป็นผู้ช่วยโค้ชที่ทีมโปลิศเทโรผมก็เลยบอกว่าผมเตรียมตัวจะเลิกปีนี้แล้วอยากเตรียมตัวที่จะเป็นโค้ชเหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้ว่าพร้อมหรือเปล่าพี่แมนก็เลยบอกว่ามาเหอะ พี่มั่นใจแล้วก็ด้วย แนวทางของทีมเนี่ยอยากจะได้คนที่เป็น legend ของของทีมเนี่ยไม่เคยมีอยากให้คนที่เป็นตำนานของสโมสรเนี่ยกลับมาเป็นโค้ชที่นี่สักครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็เลยตกปากรับคำพอหมดสัญญาผมก็เลยมาเซ็นนั่นคือการเริ่มงานโค้ชจริงๆครั้งแรก ตอนนั้นจริงๆมานะครับผมยังไม่ได้เป็นโค้ชก่อนคือผมมาแล้วแล้วก็ตอนนั้นสกอตคูเปอร์ รับงานเป็นโค้ชพอมาคุณไบรอันก็อยากจะให้ผมเนี่ยมาศึกษางานกับสกอตคูเปอร์แต่ว่า ด้วยสกอตคูเปอร์มาแล้วเขามีทีมงานเขามาด้วยประมาณ สี่ถึงห้า คน ทีนี้วันที่เราได้มายืน ทำงานในภาคสนามด้วย เราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานสกอตคูเปอร์เขามีทีมงานมาเราเข้าใจว่า เขาก็คงต้องสั่งงานกับทีมงานของเขาซึ่งเราเองก็เหมือนเป็นคนที่คุณไบรอันส่งมาเพื่อมาดูงาน เราก็ยืนอยู่จนเราทำงานได้ประมาณสัก สี่ห้า วัน เราก็เลยเดินไปขอสกอตคูเปอร์ว่า เอ่อเราขอลงไปทำทีมชุด B ได้ไหมส่งผมไปทำทีมเด็กเลยแล้วผมก็อยากไปทำฟุตบอลที่ผมชอบด้วยแต่ผมขออย่างเดียวว่า ผมขอไม่ทำระบบหรือว่ามาขอเอาโปรแกรมฝึกซ้อมของสกอตอะไปซ้อมกับทีมเด็กนะผมขอซ้อมที่ผมชอบสกอตเขาก็ตอบว่าโอเคเลย อยู่ไปทำที่ยูชอบเลยไม่เป็นไรนั่นแหละคือการอนุญาตครั้งแรกแล้วก็ผมก็เลยลงมาทำทีมเด็กได้สี่เดือนแต่อาจจะเป็นความโชคร้ายของสกอตพอดีที่ผลงานทีมอาจจะไม่ดีแล้วก็พอสี่เดือนอ่ะสกอตก็โดนปลด พอโดนปลดปุ๊บก็อาจจะเป็น ช่วงโอกาสของผมพอดีที่ ทีมก็เลยยังไม่หาโค้ชแล้วก็ดันผมขึ้นมาเป็นโค้ชทีมโปลิศเทโรชุดใหญ่อันนั้นคือ เป็นการได้ก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชครั้งแรกของผมถามว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมไหมมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้ทุกคนเริ่มมีรอยยิ้มเพราะวันนั้นเหมือนเราไม่ชนะใครเลย ในวันที่ก่อนผมจะมาอะไรเงี้ยแล้วก็ พอมาปุ๊บก็เริ่มชนะบ้างแพ้บ้างแต่ว่าทีมมันก็ไม่ใช่แบบว่าผมมาแล้วแล้ว แล้วมันดีขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรเงี้ยเราก็อยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกันเหมือนทำท่าจะดี สุดท้ายปีนั้นทีมก็ตกชั้น นั่นนั่นคือเป็นการเริ่มงานครั้งแรกของผมที่รู้สึกว่า มันแย่เพราะว่าเหมือนเรา ทุกคนอยากหาโอกาสที่จะเป็นโค้ชแต่ว่าโอกาสแรกของผมคือผมมาระหว่างทางแล้วทีมตกชั้นเลย มันเหมือนเป็นตาบาปอะความความรู้สึกนะเหมือนเป็นตาบาปที่ ไปไหนเราชื่อเรามันคือโค้ชที่ทำทีมตกชั้นอะมันเหมือนมันมันเป็นชื่อที่ขายได้ตลอดไปอะมันมี story ที่พูดถึงเราได้ทุกวันเราคือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเราคือคนที่ทำทีมล้มเหลวคือเราอยู่กับภาพนี้ทุกวันทุกวันจนมัน จนมันเหมือนกับถึงวันหนึ่งมันก็ต้องเริ่มแล้วเลือกตัวที่จะเริ่มฤดูกาลใหม่ในทีสอง นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นว่าเออพอได้แล้วอะเหมือนกับ มัวแต่คิดอย่างนี้เหมือนเราย่ำอยู่กับที่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ต้องเริ่มทำงานแล้วก็มาเตรียมตัวกันว่าเราจะเราจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ผู้ใหญ่ที่ขึ้นประชุมกันแล้วก็พูดว่า เหมือนทุกคนยังเชื่อมั่นผมอยู่แต่แค่ว่า วันที่มาผมไม่มีโอกาสได้ทำทีมตั้งแต่ตั้งแต่ pre-season ไม่ได้เลือกตัวไม่ได้ทำอะไรเลย อยากให้ผมลองทำต่ออีกปีหนึ่งแล้วก็เชื่อมั่นว่าว่าแบบทำได้จะได้มีโอกาสได้ล้างตา แล้วเขาถามผมว่าพร้อมไหมผมก็เลยบอกว่าถ้าสโมสรเชื่อมั่นผมอะ ผมผมอยากสู้อยู่แล้วผมอยากได้เลือกตัวเองได้ได้ทำตั้งแต่เริ่มต้นวันแรก ผู้ใหญ่ก็บอกว่าโอเคงั้นก็ไปแพลนมาแล้วก็เริ่ม นั่นแหละคือโอกาสครั้งที่สองของผมครับ มันท้าทาย อยากขึ้นอยากกลับมาอีก ก็อาจจะต้องซ้อมให้หนักขึ้น แล้วก็กับคุณภาพผู้เล่นที่มีอยู่เลือกมาแบบไม่มีสิทธิ์ออกไปโอดควรกับใครเพราะว่าครั้งนี้เป็นการเลือกตัวของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันแรก เริ่มไปคุยกับนักเตะทุกคนว่าคนไหนที่สามารถมาเล่นร่วมกับเราได้เลือกคนที่เราถูกใจเลือก character มาแล้วก็ พอถึงวันนั้นจริงๆก็มันก็เริ่มเห็นเป็นโครงบ้างว่าทีมมันพอไปต่อได้นะแต่มันไม่รู้จะดีพอที่จะขึ้นชั้นหรือเปล่าทีนี้พอระหว่างทางเหมือนเรา เหลือเก้าเกมสุดท้ายเนี่ยเราน่าจะอยู่ประมาณอันดับหก แล้วผู้ใหญ่บอกว่าอยากขึ้นแล้วปีนี้ ซึ่งผมเองก็เลยบอกว่าผมก็อยากขึ้น แล้วสัญญาผมยังเหลือปีหน้าอีกปีนึงด้วยงั้นผมผมก็อยาก challenge ตัวเองเหมือนกันงั้นเอาเป็นว่าผมผมขอเดิมพันด้วยเลยว่าเก้าเกมนี้ผมอยากขึ้นถ้าไม่ขึ้นก็คือปีหน้าก็ยกเลิกสัญญาผมเลย เริ่มเลยก็ทีมมันก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ไปลุ้นกันจนโค้งสุดท้ายนะครับในช่วง สามสี่ นัดสุดท้ายสามแมตช์สุดท้ายเหมือนบังคับว่าต้องชนะหมดแล้วแล้วจะได้ขึ้นอะไรเงี้ยก็กลายเป็นความโชคดีของผมที่เด็กๆเขาช่วยกันทำจนขึ้นได้นะครับเราดีใจ กับการที่เราได้ขึ้นแต่พอเราขึ้นมาแล้วเหมือนกับด้วยงบประมาณด้วยอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องเก็บผู้เล่นทีชุดทีสองทั้งหมดอะ เอาขึ้นมาเล่นทีหนึ่งเลยก็กลับเป็นว่าผู้เล่นชุดเดิมในทีสองที่โดนตาหน้าว่าตกชั้นแน่นอนนะครับในเมื่อสองปีที่แล้วสุดท้ายเหมือนเราก็อยู่รอด มาได้อะไร แล้วเราก็แค่ไม่ชอบฟุตบอลที่ อะไรๆก็เตะโยนขึ้นไปข้างบนเพราะว่าเหมือนเราอยู่มาตั้งแต่เด็กอ่ะอันนี้มันเห็นจนเบื่อแล้วครับก็ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณภาพผู้เล่นเราอาจจะไม่ได้สู้ทีม top four top five ได้แต่ว่าเราก็เลือกที่จะซ้อมในแบบที่เป็นเป็นฟุตบอลจริงๆที่อยากจะเล่นฟุตบอลเท้าสู่เท้าจากหน้าประตูออกมาซึ่งในทุกๆเกมอะไรเงี้ยก็ถ้าใครที่ดูทีมผมอะไรเงี้ยตลอดเก้าสิบนาทีผมให้ไม่เกิน สองถึงสาม ครั้งที่ประตูผมจะยืนเตะบอล โด่งออกจากบล็อกกรอบเขตโทษตัวเองนะครับผมก็จะเลือกที่จะทำแบบนี้มาตลอดตั้งแต่วันที่เริ่มเป็นโค้ชนะครับจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยก็ เหมือนแนวทางการทำทีมแล้วก็คอนเซปต์ของทีมอะไรเงี้ยใครที่เข้ามาก็ จะค่อยๆโดนเปลี่ยนจากที่อื่นแล้วก็เข้ามาอยู่กับเราทุกคนก็จะพยายามซึมซับในบรรยากาศของทีมเราครับถ้าวันฝึกซ้อมทำได้วันแข่งก็ต้องทำได้แต่ถ้า ใช้ปากพูดอย่างเดียว วันแข่งยังไงเขาก็ไม่ทำอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกที่จะซ้อมแล้วก็จะทำทุกวันอะไรเงี้ยผมยังไม่ได้เป็นโค้ช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันที่ผมอยู่ในสนามกับนักฟุตบอลทุกคนรู้ดีว่า ผมเหลือความเป็นผู้เล่น สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาตั้งแต่วันที่มาเป็นโค้ชผมพยายามที่จะเข้าใจนักฟุตบอลตัวเองในทุกๆอารมณ์แล้วก็ในทุกๆโปรแกรมที่ผมเอาลงไปฝึกซ้อมถ้า ผมลงไปเดินตั้งแล้วแล้วผมขยับตัวไปด้วยกับนักฟุตบอลแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกคือโปรแกรมอันนั้นผมจะ cancel ทันที ผมพยายามที่จะกลับไปแก้ไขในโปรแกรมการฝึกซ้อมของตัวเองแล้วก็กลับไปแก้ไขกับนักฟุตบอลตัวเองผมแชร์กับนักฟุตบอลตัวของตัวเองในทุกๆเรื่อง แล้วก็เราคุยกันแบบลูกผู้ชายคุยกัน ผมอยากมีถ้วยสักใบหนึ่งในฐานะโค้ชเพราะว่าวันที่ผมเป็นผู้เล่นเนี่ยผมคิดว่าผมก็ได้ทุกถ้วยแล้วในประเทศแต่วันที่เป็นโค้ชเนี่ยผมยังเป็นโค้ชที่ลุ้นพาทีมตกชั้นทุกปีผมคิดว่ามันยังไม่มีอะไรจับต้องได้แบบมันยังไม่สมควรแก่การยอมรับนะครับผมอยากจะเป็นโค้ชที่ได้พาทีมชูถ้วยสักใบหนึ่งแล้วก็ให้ผมประสบความสำเร็จในฐานะโค้ชก่อนถ้ามันมีโอกาสดีๆอ่ะอันนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโบนัสของผมมากกว่า